งามงามงาม เออเด้ เรียบร้อยแล้วเนาะถือว่า เราทาสีบานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ทาสีบานเบิดมือเลยบ่คือว่าทาแต่ว่านนี้
มีบานแดง บ่มื้อเช้านี่
เออเฮาก็เริ่มทาเช้านี้ตัวนี้พี่น้องเนาะ
เผื่อมันแห้งเด้
แดงคือกันเบิดอันนี้
นัดกันเลยช่อย
ปานว่านัดกันบ่ นัดกันบ่หึ
เอ้ ยบ่ได้คิดว่าสิเจอสีแดงอ้าว
อ่าเอา ยวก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  ได้ยวกอย่างเดียวเซ็ตเซ็ตเอาไม่ใช่ผ้าแล้วทับจะได้ ลงเลยลงเลย ได้บ่ใช่ผ้าเจ้า เห็นด้วยเห็ดคือเราหั่นนะ อ่า อ่า น่ะ คนกุ้ม ทรายอีกเครื่องรถบ่บ่ฮอดบ่ อ่ะน้องเนาะ คลิปมากกัน อ่าคุณประสางเลยเป็นจังไดเลยเรียกงานฮอดซะแล้วประสาง โดย
กำลังทาสี ลมเห็ดสียากอยู่
ทาสี
ทาสีวงกบนี่
เอ่อ
มันยากอยู่ ไปเก็บแต่ทางในอย่างแหละลมสีมันย่อยเฮ็ดบ่ได้
อ่า อืม
เบิดน้ำมันชื่อเที่ยว <coughs> เสียไปซื้อแต่น้ำมัน
น้ำมันยังไง
ยังอยู่ น้ำมันกระไพกับมันจักนี่แหละ
อ่า
มัน จดไว้อยู่เทื่อละสี่สิบห้าสิบ เขาเป็นแสนปลายเลยดิ
อืม ซื้อน้ำมันนะ
เออสองสามเทื่อไปซื้อ
เอ่อ อ่าเคยกะโลปูเรียบร้อย แล้วบ่แหละ
ยังแต่ทั้งนี่แหละทรายบ่มีเลยก็หยุดก่อนยัง
โอ้ทรายยังบ่ได้มาส่งเลยบ่
เฮ็ดมา
เอ่อ อ่าอ่าอ่า
ตัวใดมีก็เอาตัวนั้น
อ่า
เพราะว่าถ้าบ้านนี่มันแห้งแล้วมีแต่เฮาก็สิค่อยติดไปนำ
โดย
ถ้าแต่มันตกคงเยี่ยม
อืม
ถ้าได้เบิ่งมันหยุดลมก่อน
เอ่อแต่ว่าบอกเพิ่นแล้วบอกอลีก็ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้เพิ่นว่าส่งซ้ำที่ทรายกับปูนเนาะ
ยังเดี๋ยวรอบแรงบ่
อืม
เจ้าเก่าบ่เรือผู้ใดอยู่
แต่ก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้จักเราสิสั่งนำไผแล้วว่าเราสิโทรสั่งแล้ววะ
อ๋อ อ๋อ
จักเราสิสั่งให้ได้แล้วก็บ่ฮู้คือเราสิเอาขึ้นมาเองบ่
อืม
เออแล้วเฮ็ดตื่นท่าแหละจนว่า
เออบ่เป็นหยังดอกอืมเก็บ
อ่าคือว่า
ไป
จนว่าบ่เบิดเวียกเฮ็ดเพื่อจังคะแนนว่าเรายังบ่มาก็จังบอกเพิ่นอีกเทื่อนึงบางเทื่อเพิ่นลืม
อืมยังพอได้เก็บอยู่
ถ้าบ่ได้มาบ่จะคืนนี้อีหลี
บ่บ่เห็นนะ
เอ่อ โอเคโอเค
ยังเบิ่งรอบแรง
โดย
ยาไม้ตัวนึงแล้วก็ ทาวงกบเปิดก่อนนะแล้วสีสีเอล
อ่า
แอลเราแล้วก็ไล่ลงมาเลยติดบานแล้วก็จบเก็บสีกระจอกกระแจกบนมันย่อยแล้ว
อืม อ่า อืมหากระท่านสีบานบ่
มันไปเศร้าไปแล้วทางเผื่อมันแห้งแห้งกับปิ้นเด้
เออ อ่า
วันจีท่าแล้วสิปิ้นรถ
แล้วแล้ว แล้วแล้วอะไรตัวน่ะ
ยังยังยังแต่ โตของสายฟ้ากับบุญทวีนี่กดลงไปทาจังหน่อยแล้วปิ้น
อืม
มันมังมันแห้งแล้วจังหน่อย
อ่าใช้ใช้ว่าฉีดเอาสามบ่ได้ฉีดบ่
บ่สิบ่ได้มันลมแห้งแต่ มันยันมันสีบ่พอเพื่อเก่าจะพ่นเนาะแหละ
อืม
เอาเบิ่ง
เออ ข่าวติ
อ่า
อ่าได้ได้ก็ได้ดอกแล้วแต่เจ้าสะดวก <laughs> ทางอยู่เซ่
ทากับมันก็นั่นอยู่คือสิพอได้เก็บอยู่สีตัวมันเหลือ
อ่า โดยโดย
มันเหลือหลายอยู่นะเพราะว่าเฮาเฮ็ดจางเอาเด้เอาน้ำมันแล้วเป็นไง
อืม โอเคไปนี่เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็มาค่ำแน่พี่น้องขึ้นมาเฮือนไฟฟ้าเนาะเพราะว่าเข้าไปทางผู้แหละหน้าแผกทางผู้แหละพี่น้องเอ้ย
เออไปทางน้ำบ่
ออกมาก็แม่นแม่น อ่าออกมาก็พอดีเกือบห้าโมงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เนาะ อ่า เอาทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะบ่สมองสุบอนพบพ้อกันยามแลงๆ อยู่ที่บ้านเฮือนของน้องสายฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งมาชมนำกัน เป็นจังใดบ่สร้างเฮาเฮ็ดฮอดใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าอ่า เออกองชิงเฮ็ดเนาะ นอนนอนดูลูกเละอยู่เฮ็ด <laughs> อ๋อโธ่เหลื่อมมากๆพี่น้องเอ้ย อ่า
เริ่มเริ่มแห้งมาแล้วมันเหลือบมาแล้ว
อืม เรียบร้อยพี่น้องเนาะโอ้งามงามงาม สีสีไม่ดูบ่เพิ่นเอิ้น
ก็
ไม่ดูไม่ขยุ่งบ่ อ่า งามงามงาม เออเด้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะถือว่า เราทาสีบานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ทาสีบานพี่น้องเบิดมื้อเลยบ่คือว่าทาแต่วานนี้
มีบ้านแท้ บ่มันเศร้านี่
เออเฮาก็เริ่มทาเช้านี้ตัวนี้
งานเศร้าเผื่อมันแห้งเนี่ย
อืม
มันแห้งเขาก็ทาลำสองสามลำพู้นแล้ว
ช่องลำพวกนี่
แม่น
เออ อ่าอ่า แล้วครับแล้ว
ลำเดียวมันบ่ได้ดอกมันเผื่อมันกลืนเด้
มา อ่ามาติดเข่าอีกให้สีเข่ากันปะโทเนาะ
โอ้บ่ว่าเลย
เข่ากับเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย งามเลย
แห้งมันก็ทิ้งไว้
อืม
ตัวใดมันบ่ได้เขาก็คอยเก็บเอาแน่หน่อยแล้ว
อ่า
ครบแล้วเบิดแล้วเขาก็เก็บ
อืม
คิดอยู่แล้วบ่ได้มาบ่วะ
ฮะ
หรือว่าคิดว่าค่างานคิดอยู่แล้วว่าจะว่าเจ้าไปเบิ่งมันเจ้าน้ำเจ้าในแล้วว่ายังบ่แล้วบ่วะ
เอ อ <laughs>
เป็นอะไรเรียบร้อยบ่
อืมเนี่ยเรียบร้อยทางหนักพอดีขึ้นมาพี่แล้วแล้วกัน
อ๋อ
เออหัวหน้าเพิ่น
มานอนนะประตูนะเปิดสว่างเลยนะอากาศร่วงเลย
อ่า
เอาธรรมชาติยังมือแหวนมันเปื้อนบ่มือมันยัง
ถือว่าประตู
นะ
ฮะ
บอก
มันยังอะไรเล็กยัง
ตัวเล็กแหลมมา
โอ้ดินเล็กเล็ก
แทงตีนเจ้าของเลย
ยาก
ซาเด้อซาไก่เจ้าขึ้นมันงอยเด้อเห็นห้อยไก่ได้ ไก่
ตัวนี้แล้วมันจังเป็นลายเลย
โว้ย
อ้าวคักได้ฮะ
เก็บมันเมื่อยแล้วจะได้งาม
เมื่อ เมื่อไหร่ก็เห็นแล้วก็ห้อย
พอ
แมวย้อนไม้เลขให้
อ่า
ไก่
นี่นี่มันตัวนี้แหละแมวลายเลขลายเลขให้สี่ห้า
ก็จะไปไม่ถือมันมันสีนะฮะ
แมวคือมาเหยียบเจ้า เอาเห็นเจ้าบ่ตา
อืม
เฮ้ย ตอน
เจ้าคือบัวเผาสะ ฮะ เจ้าไปใช้มือนี่เจ้าคือบัวนางเผา
ไปอยู่นี่แหละนะ
อยู่ในเฮือนนี่
เกียร์เนาะใช้ผ้าเนาะของเจ้าประตูนี่เนาะ
อ่า
มือติดมันสาเล็กฉาบก่อน
เอาออกเลยติ
ออกหมดแล้วบ่ได้
อืมเพราะมัน
หัวทาสีเปิด
แม่นตาซีเลยแก้น้ำมันแล้วเนาะเพราะมันจากทูเด้พี่น้องเลย
อืม นี่แหละเขาได้ใช้เล็กฉาบ
อ่า
สามกวิดดอกมันจะห่างดอก
อืม เลยเลย
มันเตื่อยลงเด้เตื่อยเขาได้ใช้เล็กฉาบ
อ่า
ยากมันลม
เออก็มือนี่
จะบอก
ยาตัวนี้แล้วเราก็
ยอดให้
ทาตัวนี้แล้วแบบนี้เนาะ
แน่น
ทาวงกบมันเนาะ
ก็นี่แหละช้านี่แหละนี่มันมี
อืม เออ ตัวนี้นี่ต้องใส่
มี
อ่าความชำนาญ
ลูกได้เลย
โอ้มันแห้งคักก่อน อย่าไปต้องมัน
เห็นรถ เห็นรถถูดิ
ใช้มือนี้นัดกันบ่มือนี้เนาะ ฮะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยตอนเช้าสีแดงตอนแรกชูชีชิว
นัดกันบ่เจ้าวะ อ่า
แดงกึ่งครึ่งเลย
สามคนน้องบ่ใส่กระแดงพี่น้องเนาะ
โอ้ ตามคน
อ่า แดงคือกันเบิดอันนี้นี่
นัดกันเลยช่อย
ปันว่านัดกันบ่ นัดกันบ่หึ
เอ้ ยไม่ได้คิดว่าชีนุ่งเสื้อสีแดงมามาเจอกันแดง
อ่าแดงเบิดเลยพี่น้องเลย ปันว่า
อืม
ปันว่านัดปันว่าบอกกันมาอันนี้
โอ้
อืม
ก็บอก
ไม่งั้นก็ใช่บ้าวเจ้าบ่นี่นะ
อืม
ไม่รู้
เอามาใช้
อ่า
เห็นน้ำหมดเห็นน้ำข้าวต่อ อ๋อน้ำข้าวต่อ
ต่อมา ต่อมาต่อบุญทวีพอเยาป้อถึกมัด
เออ
มาแล้วบ่
มัดเล็กควายเว้ย
บอกต่อบอกแตนมาแล้ว
มาหลายคนแล้ว
บุญทวีก็มาแล้ว
มาแล้ว
ตลอดงาน
ถึกพอเยาเลยจักไป
เอ่อกระล่อนกระแล่นอีกโอ้ครบสุดเนาะ
ว้ายสี่ห้าหกคนแข่ง
เอ
ต่ลอด
อบอกต่อบอกแตนกระล่อน บุญทวี
มา
บุญมา
อยู่หน้า
แล้วก็ยังเหลือแต่เกเรแบบนี้เนาะ
อยู่หน้าก็มี
หนูนาอีกโอ้ครบสุด
มาสี่คน
เออเตอเป็นน้องไง เจ้าบ่ทานนี่ใช่ปะ
โอ้โหเอาท่าเด็ก
ต้องภายใน เทผ้านึ่งข้าว
อ่าโอเคไปแล้วก่อนเดี๋ยว
พัดลงไปก็เพื่อนเขาเอาของเมีย้
อ่า โอ เจ้าบ่ทาคือใคร
ต้องท่าอยู่จุด
จะทาตัวนี้จะไปเฮ็ดมันจะมันขูดหามันสิขี้ได้
มันลามแห้ง
เล็กได้บ่เด่นยางได้นี่
ย่างเลย
ยางบ่เบิ่งตีจะเบิ่งขันยางมา ลองเบิ่งบ่
ย่างโมเมนเล็ก
ลองบ่
โมเมนเล็กย่าง
ลองบ่
จะเชื่อเขาหรือยัง
อืม อย่าไปขูดจำจิตขูดซีจ้ะฮะ
ยากไปได้ลูกเอ้ยเพื่อสิได้
อืม
เงินเพิ่นซื้อสีนี่ก็เบิดจักเท่าไหร่พันเท่าไหร่
โอ้ เจ้าหาซื้อเองบ่ได้ดอก อ่า หาเงินหา อ่ายังหาซื้อบ่ได้ซื้อสี <laughs> พอจะได้กินพี่น้องเนาะหาเงินนะครับ
ตอนนี้ว่ามาให้มือวานนี้ก็ใส่น้ำก็บ่ทันซื้อหันซื้อนี่
ฮะ
ยกน้ำแน่
บ่เงินบ่
เออเงินค่าทางในบักกะโล
อ่า
เก้าแสนบาทนี่นะแบ่งให้แม่เพิ่นหกแสน
เออ อ่า
ก็เอาไปจกซื้อน้ำมันน้ำมันซื้อ เครื่องอันนั้นอันนี้จะเหลือเท่าไหร่
อ่า เบิดแต่ติ
แม่นสมาคมมือวานมือมือก่อนก็มาเอาหาสิบของ
อืม โอ้ เออ
นี่แหละ
อ่าอ่า
ชายเพิ่นนี่แหละใครแต่เงินเพิ่นฝากไว้ให้ตัวเองก็
อืม
จงมาให้เพิ่นอยู่
โดย
จ่ายค่าน้ำเนี่ย
อืม
เนี่ย
ถือว่าทาสองรอบเบิดแล้วแม่นบ่นี่
อืมสองรอบไปแล้วมันจะเก็บยังหน่อยครับมันเหลือตัวนั้นแหละเอาไว้เก็บขอบมันนะสี
เออ อืม
ยังเหลือหน่อยๆ
เออ
ก็แจมอยู่คำนี้แหละ
โอเคถือว่าแล้วเนาะทานี่เนาะ
เนี่ยเราจะกบเขา
เออ แล้วแต่กบติด เข้าบ้าน
อืมก่อนเฮาสีนะครับมันแห้งเฮาสิทากันตัวนี้อนามัยเฮ็ดกันตัวนี้มันแล้วเบิดก้อนเทิงๆนะ
เออ
เฮาสิเก็บทั้งลุ่มแล้วแล้วก็คือว่า
โดย
ปิดบานแล้วเฮ็ดแอวทั้งลุ่มเช็คเครื่อง
อืม
แล้วก็มอบให้เพิ่นตัวใดมัน บ่คักตัวใด
โดย
สิเมื่อเริ่มต้นพูดแล้ว
เข้าเข้าบ้านนี่ก็ แม่นมือสองมือผมจักนี่เนาะ
เออพูดแล้วมันไปกินก่อนมันก็บ่หลายปานใดหลายซองมื้อซะ
อืม
สองมื้อ มันเฮาปกได้สบายมันก็โอเคอยู่
อ่า
คือว่าแล้วไม้มันเป็นไม้ที่ว่าเขาเพื่อหน่อยๆเด้มันเพื่อเฮา
อ่า
แต่งนิดหน่อยซื่อๆนะมันก็ล้มนะ
โดยบ่ได้กบลายติ
แม่น
เพราะมันก็ตัวใส่น้ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
เออตัวใส่น้ำเนี่ยใครอยู่เนาะบ่บ่โดนดอกมันจะยกไปตามหูเก่ามัน
อ่า อืม
มันมันจะเป็นของใครของมันอยู่
โดย
ตัวนี้คือสิแห้งเนาะของใช่เนาะ
ยังวะ
ข้าแต่เช้าพุ่นเด้
อืม จะเศร้าพุ่นติ อ่ะงามงามพี่น้องเอ้ยไป อืม อ่า อืม เฮ้ย เออแต่ว่าปูนนี่ ตัวนี้นี่เราติดได้สำนี้พี่น้องเนาะเพราะว่าทรายเบิดพี่น้องเอ้ย ให้เราโจะก่อนทางในแล้วเหรอบ่ ทางใน ยังจะสำนี่นี่บ่ เออแล้วแหละพี่น้องเนาะ
ยาเรียบร้อยแล้วเก็บสีแล้ว
อ่าอ่า ตัวยายาแนวเรียบร้อยเนาะ นี่ โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทาเออติดกะโหลทั้งห้องนี่ งามงามงาม เว้นแล้วพูดไปจักนี่ อืม อืม พากันยายจะแนวเนาะ
ตั้งไฟให้ให้แน่เด้อนึ่งข้าว
อ่า
ทำมัน
หนึ่งข่าวเด้อสายฟ้าเด้อ
อืมบ่เป็น
หนึ่งหมูเป็น
อ๋อ
อ๋อโดยโดย โอเคหมอหนึ่งหมูเป็นกะยาหมูกินกะยา
เป็นเป็น
เป็นโลก
เป็นเป็นเป็น
แต่ฟ้าก็หนึ่งข่าวหมูเป็นแล้วเดี๋ยวนี้
มายังวะ รถ
นะ
รถแห่มา รถชายมา
ใช่
เด้อว่า ว่าแท้แหละ
อืม
เออรสชาติมากดีรู้แล้ว
เอ
สับคำรู้แล้ว
อ
ประสาทมาสับคำรู้แล้ว
อ่า
ยอมรู้แล้ว
ไปวางมือบ้านก็
ใครเอา
เนี่ยลืมเลย
เด้อเมื่อบ้านเมื่อเด้อ
เนี่ยไม่จอด เอ้า
เอ้า
จะว่าแหละมื้อนั้นน่ะเขาบ่ลืม
ไผสิเมื่อบ้าน ไผสิเมื่อบ้าน
ไม่ใช่
พอสร้างสิเมื่อบ้าน
เมื่อมันก็บ่ได้แล้วเจ้าเมืองบ่ได้
บ่ได้
ไปสินอนอยู่ในห้องไปสิมีหมู่
อืม
อะไรก็มีหมู่ตัว
โอ้รถแห่
ไม่ก็
รถอะไรมาเลยพี่น้องเนาะ
ได้เด้อ
ไปพาไปเอาน้าอ่อนเพิ่นไหนไปหอย ตะนางตะนาง แล่นแล่นแล่น ปูตะนางโห เออกำลังท่วงพี่น้องเนาะกำลังท่วงว่าเพิ่นมาส่งบ่มื้อนี้เนาะ ทีนี้เพิ่นมาส่งโลกแรงสั่งแต่บ้านนี่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ ทางไอ้ดีว่าเพิ่นบ่ว่างเมื่อวานนี่ เอาออกไปไว้ ไว้ในเพิ่นพาวฮะ โอเค มาเลยมาเลย แต่เพิ่นสั่งยังไงมากเช็ดเช็ดเช็ดทั่วทั่ว แต่ว่าทรายทรายกับปูนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เช็ดปิดบ่ อ่า เลยมาเลย พอถือดอกที่ลมไปทางพี่ มาเลยมาเลย เฮ้เฮ้ ช่วย พอสร้างถอกปูนหินบ่ บ่ปูนแล้วเนาะ ถอกเลย มี ลมพี่น้องไงเนาะแห้งคำมากกว่าแห้งลม หนาว
แล้วละไม่ไม่ห้องที่
เป็นยังก็
ไม่ห้องที่รถ ห้องอะไรว่า
ห้องยัง
ห้องที่รถ
เออบล็อกก็ได้แล้วฮะ อืม โอเคแล้วฮะ โอ้ปูนน้ำ เออ มีปูนมียังน้ำเนาะ อ่าเอา ยวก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  ไม่ได้ยวกอย่างเดียวเซ็ตเซ็ตเอาไม่ใช่ผ้าแล้วทับจะได้ ลงเลยลงเลย ได้ป่ะใช่ผ้าเจ้า เห็ดด้วยเห็ดคือเราอ่ะนะ อ่า อ่า น่ะ คนกุ้ม โอ้ แตกโคกเลยฮะ อ่า อึ๊บ อ่า เอามาดูหมอลำหมอลำลำซิ่ง
บริเมื่อบ้านว่าบ่นี่ น้อย น้อยบ่
อ่า
เพิ่มเอาตั้งที่หัวรถ
อ่า
อย่านะ
อืม
สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายดี
มีรายการยังไงมาหลายแต่เนาะ
ไออยู่เราเนี่ยเราสูงเนาะ
อ่า คันเท้านี่แล้วทิ่มลงนี่ข้อหัก เบิดแล้วบ่ ทองนี่เลยบ่
ไป
เออเจ้าเรามันปนปนแห่ปนหยังเจ้า อ่า
บอกเลย ว่าบ่
ทรายอีกเครื่องรถบ่บ่ฮอดบ่
ยังบ่เบิดยังบ่เบิดยังยังอีกอีก บ่เบิดอยู่ฮะ
<laughs> ลบได้หาขึ้นไปเคลียร์ลงใช่ปะ
ขึ้นไปเคลียร์ลูก
อ่า
ไป ไปไปป้าไปเพื่อนน้ำรอทำงานอยู่
เลยไปเลย โอเค อ่าพี่น้องไงเนาะ
ไปปั้นคณะดิแบบ
ฮะ
มันได้ไปปั้นคณะดิ
ไม่ยัง
นี่แหละรถนี่แหละ
เอ
ขอกขอกขอกไปพันไว้
อ อ่า เอาซ้ายพุ่นอ่ะปั่นขนา ทำ
บ่แล้วดินกระจกนี่แหละรถน้อยสำนีมันบ่ค่อยแห้ง
เออ อืมอืม
แห้งกับตัว
ถือว่าปูนหากระสอบเนาะ
เนี่ย
จักสิพ่อบ่พ่อบันทาเบิ่งอีก ปูนหาสอบแล้วก็
เรือ
ทรายอีกเนาะ
ที่ลงยังเรือ
และ
ทรายเครื่องรถฮอดบ่เครื่องรถนี่
เรือใช่ก็เรือ ฮีก็เรือ
เก่งเติมเงินก้อน
ห้าแสนปะจัก
เติมเงินก้อน
อืม ทรายทรายน้ำพี่น้องเนาะถือว่าแล้วผู้แรกมันอีกกะลอกกะโลนี่เนาะ อ่า เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ถือว่า อ่าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆประมาณนี้เด้อสำหรับเพื่อนชาติน้องสายฟ้าเนาะเนาะแต่น้องปัจจัยก็สิขอตัวจบคลิปปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ อ่าอยู่ดีมีแห้งบนสุขุสุขคนพี่น้องเนาะโชคมาร่ำรวยเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อ ถือว่าพอสร้างเพิ่นก็เริ่มอ่าบ่แม่นว่าเริ่มดอกเพิ่นทาสีบานประตูแล้วแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ทาขาวทาติดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปถ้าเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนอยู่ดีมีแฮงสุขมันร่ำรวยพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี